สิไว้โอ้ยใส่นา
พบกับนางเอกของเราอีกแล้วจ้า คุณพี่คนสวย คุณพี่คนสวย
สวัสดีค่ะ
จ้า เจ้าสิพาใส่ไปใส่ใจมื้อนี่
ไปเก็บหอยกับกระปู
ไปเก็บหอยกับอีปู เอาไปไปซะนะ
เอาแล้ว
เอายัง เอายัง ไม่ใส่เกิบกันเลยเนาะ โอ้ยใส่ไม่ได้เพราะเราจะไปลงน้ำกัน ตามมาจ้า ตามมาจ้า มีใจก็ตามมานะคะ
ก็ดอกดาวเรืองก็ออก
ทีมงานจะมาด้วยไหมน่ะ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว โอ้ยลืมใส่เสื้อแขนยาว เดี๋ยวไม่สวยนะยาย หืม ฮังผึ้งบ่ โอ้ ผึ้งมันสิมาเฮ็ดฮังตัวนี้ น่าเออใจเด้อ บรรยากาศดีดีนะคะ
ก็ได้แล้วหอย
มาจ้า มีใจก็ตามมานะคะ หอยหยังน่ะ
เชอรี่ เชอรี่
หอยเชอรี่ ได้อย่างอื่นบ่ ได้ปลาบ่
บ่มี
ปลาไม่มีเหรอ อันนี้นี่เป็นดำๆ นี่ นี่ดำๆ มองนี่แม่นบ่ เออ ลอง อีหยังน่ะ ปู เออ
ดำๆ นี่คือปู นี่มันกอดกันตั้งหลาย
โอ้ มันอยู่กันเป็นจุ่มเลยยาย
มันอยู่กันเป็นจุ่ม
มันออกมาจากเบ้าเนาะ
เออ
หอยออกจากเบ้า เออ
มันอยู่กันเป็นกลุ่มก็กลางคืนมันก็เป็นพวกน้ำท่วมหูมันก็ตาย อันนี้มันน้ำน้อยเด้ ก็กอดกัน นี่เด้ รับแม่เป็นต้น ไปหาอันนั้นฮัน
โอ้ย ฝนมาแล้ว ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงกบเสียงเขียดร้องระงม นี่คือสภาพ ลูกอีสาน โอ้ย เขียดมันด่างลงไปในเนี้ย
กลางคืนแฮงมันบ่ว่าแล้วเสียงสนั่นหวั่นไหวเป็นที่ห้อง
ข้อดีก็อย่าง ข้อเสียก็อย่าง เวลานอนนานั่น เสียงเขียดฮ้องแล้วก็นอนบ่หลับเด้ นานี่ นี่ยายเอ้ย นี่ยาย นี่ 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 ลูกนี่ นี่ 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 มีแมงไอ้นั่นด้วย แมงอะไรไม่รู้น่ะ แมงกาบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว อิหยังเมื่อกี้นี่ ปูบ่
แมงกา
แมงกาวะ
บ่เห็นแหละ
อุ้ย พระเอกกับนางเอกอยู่ครบเลยช่องเฮานะมื้อเนี่ย พระเอกเขาก็ขยันขยัน ตาเขียนก็ยายใจ เออ ว้าย วาสนาข่อยถืกหอยเน่าซ้ำ
เขาจะมาเก็บเนาะกลางคืนมาเขาก็มาเก็บ
นี่ไงนี่เป็นอุ้มพุ่มนี่อุ้มพุ่มนี่เออน่ะน่ะ กอดกันอุ้มลูก
นั่นไปถ่าย ย่างขึ้นไปถ่ายน้ำธรรมชาติ ป๊อด คันนาพอบ่กินเงินค่ะ หวานได้อีกแค่
โอ้ นี่นี่ เล่นเล่นเล่น โอเคละยาย โอ้ ใหญ่ดี
นี่หัวใหญ่ตัวนี้ อุ้ย เต็มเลย ไข่แล้ว
หอยโอง หอยโอง โองนะ ไม่ใช่เชอรี่นะคะ
นี่ลูกมัน
อ๋อ ลูกมัน ลูกมันก็เอายาย
แห้งน้ำมันก็ไปหา
หอยมันไม่ใหญ่ หอยน้อย แต่เออใจแล้วว่า คันหอยใหญ่นะมันหยาบแล้วว่า หอยน้อยนะพอได้กินแล้วว่า ฉะนั้นคือจื่อไว้เด้อจ้าพี่น้อง ทุกคนจื่อไว้นะว่า หอยใหญ่เนี่ยเหนียวนะคะ ให้หากินหอยน้อยนะคะ <laughs> อ้าย เฮ้ย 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 อย่าคิดมาก อย่าคิดลึกเด้อจ้า อันนี้อะไร มะม่วงต้นบ่ โอ้ มะม่วงต้นน่ะ เออ ย่างขึ้นไป เออ เออ เออย่างขึ้นไป ภาษากลางเขาเรียกว่ามะม่วงแก้วจ้ะ ภาษาอีสานบ้านข่อยเอิ้นมะม่วงโตนจ้ะ
ม่วงกระท้อต้น
อ๋อ อันนี้ต้นนั้นคือกระสอ ภาษาไทยไม่ฮู้นะคะ ฮู้แต่ภาษาลาวว่ามะม่วงสอ ที่เขาเอามีดปาดหัว แล้วก็เอาข้าวเหนียวยัด เรียกยัดโบกนะจ๊ะ ยัดโบกอะ เออ มันกอดกันอยู่ยาย
นี่
มันออกจากเบ้าเนาะ
มันออกจากเบ้า
หอยโข่ง
มันกำลังออกจากเบ้า ออกจากเบ้า เอายัง นี่สามหน่วยเลย
เอา มันคือ เออ มันเกาะกันอยู่เนาะ
เกาะกัน โอ้ย ถ้าอันนั้นมาเดี๋ยวนะ อันนี้คือตั๊กแตน
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทักดอกจำปา เอาเข้าไปโลด <laughs> โอ้ย ร้องแบบบ่ได้นัดกันเนี่ยนี่
ข้าน้องผ้ามาจากว่ามันสิม่วนของมันเนาะ
เออ
โอ้ ก็บ่พามันมา
ลืม
โย ผูกโบทัดดอกจำปา
หนุ่มๆ แล้วกระชุ่มกระชวย โอ้ย หนุ่มๆ แล้วกระชุ่มกระชวย เสงเกงขากล้วย อ๋อ ตก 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 ทีมงานคุณนายแอ๋ว
เอาไหมตั๊กแตน
น้องดำกับน้องเสือ จะเอาไปให้หยังตั๊กแตนยาย
มันได้ตัวเดียวกับแมงขากล้วย
มันกินได้อยู่บ่
กินได้หั่นแหละเนาะ
เอาไปคั่วค่ะ เบ้าซันน่ะ
เอาไปคั่วกับเด็ดตีนมันจ้ะ ถ้าบ่เอาเลยสิปล่อย
ก็ไม่รู้สินะ
แมงขากล้วยนี่นะ
อันนี้แมงกล้วย แมงกล้วย
โอ้ยเกิบกันเนาะเฮ้ยหมาอันขาบลงมาถึง <laughs> ตาย
หมาคาบเกิบมันนะ แล้วอีกข้างนึงอยู่ไสบ่นี่
มันอยู่ใช่มันจะพากันหาข่างเกิบกันเนาะ
ฮะ อีกข้างอยู่ไหนน่ะรองเท้านั่นโอ้ยถึงว่าหารองเท้าไม่เจอน่ะป้าใจน่ะ
ปาด
หมาคาบเกิบเพิ่นลงน้ำ อันนี้แล้วยายเอ้ยได้ยินแต่เพลงมันร้องอันเชิบเชิบหมาคาบเกิบ
โอ้ย มาค่ะเกิบ จะพากันหา
หมาคาบเกิบกับปลาบางนั้น
คาบเกิบกันลงมา
ยาย ใส่เบิ่งใหม่ที่เจ้าได้ปลาอย่างยาย <laughs> โอ้ยเดี๋ยว เจ้าได้ปลาอย่างนี้
ปลาตีน
ปลาตีน โอ้ยสิลงอันเก็บหอยกันยากกิ้งลงรถยายกิ้งลงกิ้ง <laughs> นั่นแหละไพ่บอกให้เท่า <laughs> เออเอาให้เบิดอย่าให้เหลือ กินได้เอาได้เป็นของเรา
มันบักตัวถกหมดเลย
นี่เด้ลูกครึ่งควายนะ
นี่อีทีทองนั่นนี่ลูกอีเผือก้นะนี่
โอ ย
ลูกอีเผือก
ขนน่ะเป็นสีทองแต่ว่าผิวสีดำ
เออ ลูกอีเผือกแล้วนี่ อันนี้อีเผือก
โอ้ยควายก็มีลูกเคิงเนาะนี่
นี่อ้ายมันตัวนี้นะอ้ายตัวนี้ละน้อง ตัวนั้นน่ะลูกแม่นุ่นตัวนั้นน่ะของบักแกลงน่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้นี่ลูกเผือกเบิดเลยบ่
อันนี้แล้ว บักหมูหัน
สามตัวนี่ลูกเผือกเบิดเลยบ่
เออลูกอีเผือกนี่สองโตอ้ายกับน้อง
โอ้ ส่วนสองตัวนั้นน่ะ สีดำกันน่ะกับสีไอ้ลายเสือนั่นลูกยายใจ <laughs> อันนั้นลูกยายใจ
บักลาย
ยายใจตะเคียนบ่มีลูก เลี้ยง
เลี้ยงวัวกับหมา
วัวกับหมา ควายด้วย
บักตะวันชายขึ้นนั่นขึ้นหลังมันอ่ะปีนั้นมันมาเนี่ยโอ้ยมันนั่ง
จ้า ขายจ้าขายจ้าประกาศขายนะจ้าเผือกตัวนี้ประกาศขายจ้า
ว้าย
<laughs> เดี๋ยวใจบ่อยู่เดี๋ยวเขาสิลักขายควายแล้ว
เอาให้200,000กันยังบ่ขาย
ห้อย200,000เอ้ย
อันนี้คือหมกม่วง
ปลาตีนออกแล้ว ปลาเกิบปลาเกิบ
เกิด